ลาก่อย Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาในคลิปนี้พร้อมกับหน้าตาแปลกใหม่นะครับ เราจะมารีวิวเล่นเว็บไซต์นี้กันนะครับ beastunbox.com นะครับ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยตั้งแต่เปิดคลิปไป เฮ้ยทำไมลาก่อยมาเล่นอะไรแบบนี้วะ ก็แน่นอนนะได้รับการว่าจ้างมานะครับ 100%นะฮะ เงินไม่มากพอซื้อลาก่อยไม่ได้นะครับ แต่ไหนๆเนี่ยก็มาแล้วเราก็จัดเต็มซะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเว็บนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ ก็พอเปิดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้เราสมัคร ID ก่อน พอสมัคร ID เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บที่เปิดกล่องหลายๆอย่าง ซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันเป็นกล่องเกมอะกล่องแบบเคสเกม เคส skin Dota 2 อะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่นะ เป็นกล่องแบบกล่องของจริงๆอะกล่องแบบเนี่ยเกมแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับ PC หรือแบบเครื่องแต่งกายเนี่ย Supreme อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นกล่องเปิดของจริงนะในชีวิตจริงนะครับ อันนี้เป็น จุดที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้าง แตกต่าง แล้วก็การเติมเงินเข้าไปเพื่อเปิดกล่องพวกนี้เนี่ยก็ ทำได้ 3 วิธีนะ ก็มี PayPal นะครับ PayPal นี่เป็นวิธีที่เขาใช้กันปกติอยู่แล้วนะ ในการจ่ายเงินแล้วก็ตามออนไลน์เนาะ PayPal ก็จะใช้บัตรเครดิตตัดได้อะไรอย่างเงี้ยนะ Skin Pay อันนี้ก็น่าสนใจมากนะ ก็คือใช้ CSGO หรือ Dota 2 Skin เนี่ยจ่ายเข้าไปนะ โดยที่ได้โบนัสด้วย คือนี้เนี่ยมันผมคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเราสามารถเอา skin ที่เราแบบไม่ได้ใช้แล้ว หรือบางคนแบบจะเลิกเล่นสมมุตินะ แต่ก็อย่าเลิกเล่นเถอะครับเล่นกันต่อ แต่สมมุติจะเลิกเล่นอ่ะก็เอา skin มาเข้าเว็บพวกนี้เนี่ยแปลงเป็นเงินเล่นๆได้เนอะปะแล้วก็วิธีที่ 3 คือเป็นคริปโตนะครับก็คือใครมี Bitcoin กับ Ethereum ก็มาใช้ได้ ตรงนี้นะครับ แล้วพอเติมเงินเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้แน่นอนเป็นเงินสมมุติที่เขาเติมมาให้ ผมไม่ได้เติมเข้าไปเองนะ เป็นเงินสมมุติเพื่อมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับ พูดกันตามตรงเลยนะว่าเว็บแบบเนี้ยคือมันก็เป็นเว็บเสี่ยงดวงนั่นแหละ และโอกาสที่จะแบบได้กำไรจากเว็บแบบเนี้ยคือน้อยมากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับคนแบบไหน ผมคิดว่าเหมาะสำหรับ 1 คนที่เงินเหลือแล้วชอบเสี่ยงดวงเล่นๆ แล้วก็ 2 คือคนที่มี skin เหลือในเกมแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยก็เอามาเติมได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำให้เอาเงินเติมเข้าไปเพื่อหวังได้อะไรที่มันมูลค่าสูงๆนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่คุ้มนะครับ การเสี่ยงทุกรูปแบบเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอะเจ้ามือชนะเสมอนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ใช่การพนันซะทีเดียวก็ตามนะ มันเป็นการเปิดกล่อง ซึ่งก็ นึกถึงพวกระบบอะไรอะ loot box อะพวกเกมที่มันมีเปิดกล่องอะ เอาจริง Dota 2 ก็มีเปิดกล่องปะ จะบอกว่าการพนันมันก็กึ่งๆ ถูกปะเพราะว่าเปิดกล่องมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ของมูลค่าสูงแล้วก็มูลค่าต่ำ ถ้าเป็น ของเนี่ยคือเปิดกล่องใน Dota 2 ก็นับเป็นพนันได้เหมือนกันแหละ ถ้านับเป็นเงินสดๆก็มันก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม แต่อย่างทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นเว็บที่พนันเป็นเงินสดๆอ่ะ ผมก็จะไม่รับงานนะ แต่เว็บนี้เนี่ยมันก็โอเคมันเป็นของมันก็เทาๆแหละแต่ก็ว่าไปก็บอกให้ท่านผู้ชมรู้ไว้นะว่า ไม่แนะนำนะถ้าเกิดจะเอาเงินลงไปเพื่อหวังผลตอบแทนอะไว้ง่ายแต่ถ้าเอาสนุกสนุกก็ได้นะอ่ะทีนี้พูดไปทั้งหมดแล้วนะครับเรามาเปิดเล่นกันไหนๆเขาเติมมาให้เราแล้วก็ลองใช้ซะหน่อย ทีนี้เนี่ยมันก่อนเปิดเรามันมีระบบ Affiliate ด้วยนะคือใครที่จะสมัครเข้ามาลองเล่นๆดูก็เอาโค้ดลาก่อย Dota 2ไปใส่ได้นะครับแล้วคุณน่ะก็สร้างโค้ดของตัวเองไปให้คนอื่นใช้ต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนชวนเพื่อนนั่นแหละก็ได้ฟรีนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับตรงนี้อ่ะมาเปิดเลยแล้วกัน ผมอยากลอง Apple Box ก่อนอ่ะผมเล็งไว้แล้ว มาเราเข้ามาในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะดูไปนะโอ้โหของแบบ ของ Apple หมดทั้งกล่องเลยนะแล้วของที่ราคาสูงที่สุดเนี่ยคือ แล็ปท็อป15 นิ้ว Apple Retina MacBook 3,500 เหรียญนะมูลค่าตรงนี้นะคูณ30ได้เท่าไหร่วะ หัวเป็นแสนเลยเหรอ MacBook รุ่นไหนวะเนี่ย <laughs> MacBook รุ่นไหนเนี่ยโอ้โหน่าจะต้องอัพสเปคมาเยอะนะเรากดเข้าไปดูได้ปะ กดเข้าไปดูนะฮะ Pro 15 นิ้ว i9 อันนี้ไงนี่ไงมันอัพเป็น i9 ไงเนี่ย มันอัพเป็น MacBook แบบอัพมาแล้วอ่ะ โอ้โหโคตรแพงนะแต่โอกาสได้จะเท่าไหร่กันเชียวแล้วก็มี iPhone นะ XS นะฮะ iPhone X นะครับ iPad Pro EarPod แล้วก็ของถูกก็เป็นเคสนะคือแบบเข้าใจทำนะคือเข้าใจเอาของมูลค่าสูงกับมูลค่าต่ำมาจัดกลุ่มกันอะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลยนะครับแล้วก็เงินที่ผมมีในเว็บเนี่ยเป็นเงินที่ทางเว็บเขาเติมมาให้นะเหมือนเงินแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนซ้อมอะเอามาหมุนให้ดูว่ามันสุ่มจริงนะแล้วก็ไม่ได้ล็อกโอกาสอะไรแต่อย่างใดนะก็คือดูไปเลยว่าถ้าเกิดทุกคนมีตังค์เท่าเนี้ย สมมุตินะถ้าทุกคนเติมไปเท่าเนี้ย จะมีโอกาสได้ของออกมามูลค่าเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าลาก่อยมาซ้อมให้ดูนั่นเองนะแต่ว่าผมไม่ได้จริงๆนะเพราะว่ามันเป็นซ้อมแบบทำคลิปนี้เฉยโอเคเริ่มมานะ Generate random OG ORG server seed เมื่อกี้เนี่ยหมายความว่ามันน่าจะไปใช้ประมาณว่าเป็นเขาเรียกอะไร API หรืออะไรเงี้ยของเว็บนั้นนะ แล้วก็ได้มาเป็นเคส หนังมูลค่า53เหรียญนะ เฮ้ยนี่เท่ากับผมกำไรอะดิใช่ปะ เคสหนังนี่มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ 1,500นะแต่กล่องนี้มัน30เหรียญนี่เอ้ยกำไร20เหรียญเอ้ยกดต่อกดต่อ กดต่อเอ้ยกำไร อันเนี้ยครับ random.org เนี่ยก็คือมันเหมือนยิงไปที่อีกเว็บหนึ่งซึ่งไอเว็บ random.org เนี่ยเป็นเว็บเพื่อเกิดมาเพื่อสุ่มนะแล้วก็อาจจะยิงผลที่สุ่มไปแล้วกลับมาอะไรเงี้ย อันนี้ได้20เหรียญนะฮะอันนี้ก็ เราเหลือเท่าไหร่แล้วอะ เฮ้ยรู้แล้วเรารู้ละเราทำแบบเป็น Excel แล้วเราก็ดูว่าตอนนี้เราได้ของมูลค่าเท่าไหร่แล้วสุดท้ายเราสุทธิแล้วเนี่ยเราขาดทุนหรือเรากำไรดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างๆจอดีไหม ว่าแบบตอนนี้สุทธิแล้วเสียไปเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ 20.29 นะแล้วก็ไออันแรก 53.4 เท่ากับว่าเราได้73เหรียญมูลค่านะมูลค่า73เหรียญแล้วก็เสียไป60นี่เรายังกำไรอยู่เดี๋ยวจะลองเปิดกล่อง Apple อีกกล่องแล้วก็จะเปลี่ยนไปกล่องอื่นบ้างนะฮะ เราจะกดให้หมดเลย <laughs> เอามันเปิดกล่องเอามันนะ เฮ้ยคอมพิวเตอร์ โอ้ my god ขออะไรนะไปเนี่ยโอเจตะเกโอ้โห อะไรเนี่ย นี่ผมดวงดีหรือมันแบบมันแอบแกล้งผมวะผมได้อันเนี้ยโอ้โหนี่กำไรแล้วกำไรทะลุปลอดแล้วผมว่าวันนี้ผมคงไม่ขาดทุนแล้วแหละคลิปเนี้ย แต่ทุกคนอย่าหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่ออันนี้แล้วเติมเงินเข้ามา300เหรียญนะผมคิดว่าจะมีคน 99% เสียฟรีโอเคป่ะคือแบบแต่โอ้โหแบบ ผมมีความรู้สึกโชคดีมากเลยอ่ะนี่คือแบบ ถึงจะเป็นกำไรเก๊ๆก็เถอะอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยถ้าผมแอบกดรับได้ปะวะ ผมแอบกดรับได้ปะ ไม่ได้หรอกเราคุยกันไปแล้วว่าทั้งหมดเป็นการเปิดเล่นๆผมเสียใจมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แทนที่จะรู้สึกเฉยๆผมเสียใจแล้วเนี่ยไม่เป็นไรมาเปิดกล่องอื่นต่อจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับมา Stay Home Box Stay Home Box อู้มี Play 4ด้วย มีทีวีด้วยนะฮะทีวีตั้งเกือบแสนอะไรวะเนี่ย Play 4เนี่ยเป็นสิ่งที่ลาก่อยยังไม่มีนะแล้วลาก่อยอยากได้มากนะฮะ ยิ่งล่าสุดเนี่ย Final 7 ออกมาโอ้โหอยากได้มากผมบอกเลยแต่ผมรอ Play 5 อยู่ผมซื้อแน่นอนนะ Play 5 แน่นอนนะ เราจะมา unbox กันนี่เป็นข้อมูลพิเศษบอกไว้สำหรับคนดูคลิปนี้ในตอนนี้เท่านั้นนะ โหจะมีคนน้อยมากที่รู้นะ ได้อะไรเนี่ย ดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์ราคา1เหรียญ <laughs> ขาดทุนย่อยยับเลย คือเอาจริงป่ะเล่นพวกเนี้ยโคตรอันตรายตรงที่ว่าแบบเวลาเงินหายคือมันหายหมดเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับคุณเอาเงินไปลงทุนในหุ้นหรืออะไรเงี้ยนะหุ้นน่ะอย่างมากมันก็อาจจะลงแบบ 10% 20% ก็เจ็บแล้วนะแต่ถ้าเอาเงินมาลงแบบเนี้ย หายทีหายเกลี้ยงเลยนะ <laughs> จาก30เหรียญเป็น0เหรียญอะไรเงี้ยโอ้โหหนัก อ่ะเมื่อกี้เราได้ของ1เหรียญนะเราจะเปิดอีก เฮ้ยผมอยากได้อันเนี้ย <laughs> Gift Card Pornhub Subscription เฮ้ย โอ้3 เดือนด้วยอย่างเจ๋ง โอ้โหมีรางวัลแบบนี้ด้วยว่ะอันนี้นะได้นาฬิกา 0.5 เหรียญนะครับเริ่มขาดทุนย่อยยับแล้วเนี่ย ขาดทุนแบบ ขาดแทบหมดตัวถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่แบบหายไป 80% แล้วเนี่ยเพราะกล่องนี้มัน3เหรียญใช่ไหม3เหรียญเหลือ 0.5 เหรียญอะ ลองอีกรอบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกล่องนะ เจลล้างมือ what เจลล้างมือเนี่ยนะ1เหรียญโอ้ขาดทุนมากกล่องนี้อย่าไปเปิดกันฮะ โอเคแนะนำกล่อง Apple นะ <laughs> เอ้ย Nintendo ช่วงนี้ Nintendo Switch ราคาขึ้น Switch บอกเลย Nintendo Switch ราคาขึ้นมากฮิตสุดๆ Animal Crossing สำหรับคนอยู่บ้าน เนี่ยแล้วเนี่ยเคส ปิกาจู keychain 0.6 เหรียญโอ้โหขาดทุนย่อยยับอีกแล้ว เอาจริงมันขาดทุนย่อยยับทุกกล่องอ่ะ เอากล่องอะไรอีกเดีย Apple ไปแล้ว Gaming Gaming Box ดูซิมีอะไรบ้าง Gaming PC ราคาเกือบ 2,000 เหรียญโอ้โหมันจะ แรงอะไรขนาดนั้นวะ มีสเปคบอกไปเนี่ย1070 Ti 8 GB RAM 16 AMD X470 คือผมไม่เชี่ยวชาญพวก Ryzen ว่ะแต่ทำไมดูสเปคแล้วมันก็แค่1070เองไม่เหรอวะแรม16เอง SSD 250แล้วทำไมราคามัน 1,900 เหรียญนะ 50,000 กว่าเลยเนี่ยนะการ์ดจอ1070ถูกจะตายไม่ใช่เหรอ หรือผมเข้าใจอะไรผิดป่ะเนี่ย โอ้ตอนนี้มี2080 Ti ด้วย 1,700 เหรียญเลยเหรอโอ้ย2070 700 เหรียญนะฮะ ไอราคานี้มันตรงกับราคาตลาดป่ะเนี่ยหรือเป็นราคาในเว็บไม่เป็นไรเราจะลอง unbox ดูนะเราจะได้อะไรในกล่องนี้นะ ของถูกๆก็คือพวงกุญแจนะเอาพวงกุญแจมาล่อซื้อ เปิดมาได้คอม ไม่ใช่ ได้ USB fan โอ้โหแล้วเอาโอ้โหแล้วมันอะไรวะเนี่ย พัดลมต่อ USB ด้วยนะ What พัดลมในคอมหรือพัดลมเป่าคอมหรือเป่าคน มันเป็นพัดลมเป่าคอมหรือเป่าคน ยิ่งไม่ค่อยเชี่ยวชาญอยู่อาจจะเป็นพัดลมเป่าคอมก็ได้นะเอาลองอีกรอบนึง เหลืออยู่ตั้ง200เหรียญ เฮ้ยอันนี้ดูของดีว่ะ Samsung Pro โอ้ SSD 512 กิก200เหรียญแน่โอ้นี่กำไรนะเนี่ย โอ้กำไรพอสมควรนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กล่องนี้ใช้ได้ผ่านผ่าน เมื่อกี้เท่าไหร่16เหรียญเองได้ทั้ง200เหรียญโอ้โห ถ้าเงินจริงนี่รวยไปแล้วรอเล่นนะฮะถ้าเงินจริงคงขาดทุนย่อยยับไปแล้ว ไหนๆเราก็ เหลือเงินเยอะนะเรามาลองกล่องที่แพงที่สุดนะครับรองเท้านั่นเองนะฮะ ชื่อกล่องว่า Hyperbeast Footwear เข้ามามี Adidas Ultra Boost Nike Adidas Easy Boost โหแต่ละคู่โคตรสวยอะเอาจริงปะคู่นี้สวยมากเลยอะ <laughs> อยากได้เลยปะ ขอเลยปะ มูลค่ากล่องนี้160เหรียญนะครับของที่ถูกที่สุดคือรองเท้าแตะ90เหรียญก็แปลว่าโอกาสที่ได้รองเท้าแตะนี่น่าจะเยอะมากมาลองดูกัน ปั๊บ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 รองเท้าแตะชัวร์จบตรงนี้ชัวร์ทุกคน เฮ้ยนั่นไง โอ้ยคือรู้ป่ะไอ้พวกเว็บสุ่มกล่องอะ หรือแม้แต่ในเกม Dota 2 ก็ตามอะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเห็นแถบนี่ป่ะ มันหลอกเรานะทุกคนมันหลอกเราคือเวลาเราดูแถบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรทำให้เรารู้สึกว่าโอกาสที่ได้แต่ละช่องเท่ากัน ด้วยความเร็วในการหมุนและด้วยขนาดของช่องเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้ของแพงๆเนี่ยเท่ากับของถูกๆแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆการสุ่มพวกนี้ทั้งหมดอ่ะมันเป็นกราฟิกเท่านั้นคือผลลัพธ์มันถูกล็อกไว้ตั้งแต่เราคลิกเมาส์ปุ่มนี้ละมันรู้แล้วว่าเราได้อะไรแต่มันเป็นแค่กราฟิกหลอกตาเฉยๆเหมือนกันในเกม Dota 2 อ่ะเวลาเปิดกล่องอ่ะ มันรู้แต่กดเปิดแล้วว่าได้อะไรแต่ไอ้จังหวะที่มันหมุนอ่ะมันหมุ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 นอ่ะ คือมันหลอกมันไม่ใช่หลอกหรอกแต่มันก็แค่ทำให้แบบ entertain คนเปิดเฉยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าโดนหลอกนะฮะ <laughs> โอกาสมันก็น้อยถึงแม้ว่ามันจะดูแบบ กว้างหรือดูแบบ ไอ้อะไรวงล้อเมเดนอะไรเงี้ยคือโอกาสมันก็น้อยนะครับอยู่ดีครับอ่ะ45เหรียญ เรากดกล่องที่มันใกล้ๆให้หมดเลยกัน Supreme Box ดูซิของที่แพงที่สุดคืออะไร Dragon Work Jacket โอ้โหมีทั้งรองเท้าแล้วไนกี้มาเกี่ยวอะไรในกล่อง Supreme มะเนี่ย เปิด เติร์ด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  เติร์ด อะไรวะเนี่ยของถูกๆอีกแล้วเนี่ย17เหรียญ มูลค่ากล่อง30ไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ยพวงกุญแจ ขาดทุนอีกแล้ว สังเกตว่าจะขาดทุนเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้กล่องสุดท้ายแล้ว Off White Box เพราะว่างบหมดละงบเปิดเล่นหมดละ Off White นี่คือยี่ห้อรองเท้าเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย อ๋อเป็นพวกแฟชั่น อ่ะกล่องสุดท้าย ปึ๊บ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  Footwear เชือกรองเท้า <laughs> ราคา5เหรียญ ขาดทุนย่อยยับเลย คือถ้าไม่นับไอ้คอมพิวเตอร์ iMac ที่ฟลุกได้เนี่ย คือทุกอย่างขาดทุนหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะไฮไลท์ให้ทุกคนเห็นถึงความอันตรายของเว็บพันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่แน่นอนในความอันตรายนั้นเนี่ยก็มีความโชคดีเหมือนถูกหวยซ่อนอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการรีวิวนะ เพราะว่างบเราหมดแล้วนะ หมุนให้ดูไปแล้วนะ เราโชว์วิธีเติมเงินไปแล้วด้วยนะ วิธีใช้เว็บนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดได้อะไรมาเนี่ยก็สามารถกดส่งกลับมาได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าเสียค่าส่งหรือเปล่า ตรงนี้ต้องดูเงื่อนไขเขาดีๆนะครับ ค่าส่ง แต่ก็คิดว่าคงส่งมาได้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการขนส่งของระหว่างประเทศก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องค่าส่งนะฮะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเว็บที่น่าสนใจนะ แล้วถ้ามองว่าซื้อเล่นเหมือนซื้อหวยอ่ะก็ได้นะ เหมือนเวลาคนไทยซื้อหวยอ่ะ มันจริงๆมันก็อารมณ์คล้ายๆกันแหละ มันก็คือการเสียเงินไปโดยที่โอกาสได้คืนมานิดเดียวอ่ะ แล้วทุกคนก็รู้ว่านิดเดียว แต่ก็ แม้เราก็วันที่1กับ16เราก็ชอบใช่ไหม อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะสำหรับเว็บ Beastunbox นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาจนจบนะครับ เอาจริงผมว่ามันจะมีไหมเนี่ย ใครที่ดูลาก่อยนั่งรีวิวเว็บบ้าบออะไรไม่รู้จนจบได้เนี่ย คุณจะต้องเป็นมนุษย์พิเศษมากๆเลย ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ย กรุณาคอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะไปเม้นตอบทุกอันเลย ที่บอกว่า ดูคลิปนี้จบอะ <laughs> เพราะอยากรู้มากว่าจะเป็นแบบมนุษย์พันธุ์ไหนหน้าตาแบบไหนอะไรแบบนี้นะ โอเค ก็คลิปนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นฮีโร่ตัวอะไรนั้นต้องติดตามชมตอนต่อไป บ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องลาก่อย Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ